ค่ะรวมรถมือสอง jk ค่ะ คลิปนี้นะคะท่านใดกำลังมองหารถยนต์ไว้ใช้งานนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีนะคะ ราคากลางๆนะคะ คันนี้ตอบโจทย์คุณได้ครบทุกออปชันเลยนะคะทุกท่าน Toyota Vios นะคะ Gen 2 รถยนต์ปี 08 ราคา 139,000 บาท เกียร์ออโต้ตัว E เคยแก๊สนะคะ แต่ตอนนี้ใช้น้ำมันล้วนนะคะ ยกเลิกแก๊สเรียบร้อยแล้วนะคะทุกท่าน สีสวยค่ะ ทรงดีนะคะ ดูสวยหรูนะคะทุกท่านเกียร์ออโต้ขับขี่กันง่ายๆ สบายๆ ได้ทุกเกียร์เลยนะคะ ออปชันการใช้งานใช้งานได้ปกติเลยค่ะ กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานนะคะ แอร์เย็นเพลงเพราะ มีเล่มเอกสารชุดโอนครบๆนะคะทุกท่าน ภาษีพรบปี 65 เลยค่ะ รถทรงสวยน่าใช้งานนะคะ ราคาก็ไม่แรงเกินไปไม่ถูกจนเกินไปนะคะ ราคากลางๆนะคะ 139,000 บาท ท่านใดกำลังมองหาไว้ใช้งานนะคะ สามารถเดินทางไปดูรถยนต์คันนี้กันก่อนได้เลยค่ะ พิกัดที่ดอนเมืองนะคะทุกท่าน เบอร์โทรติดต่อผู้ขายอยู่ที่ใต้คลิปนี้นะคะ สามารถโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่านัดดูรถทดลองขับกันก่อน ก็สามารถติดต่อเข้าไปได้เลยนะคะทุกท่าน รถสวยมากๆเลยค่ะ สภาพดีน่าใช้งานนะคะ ราคาไม่แพงแล้วก็ไม่ถูกจนเกินไปนะคะทุกท่าน ไม่น่ากังวลใจอะไรเลยค่ะ ท่านใดสนใจก็สายตรงได้เลยนะคะ ไปดูรถด้วยตนเองนะคะทุกท่าน เพื่อความสบายใจนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ